สวัสดีค่ะ ชื่อนายธีรพงษ์เหลืองพุทธชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเมอริสกบค่ะ คือชื่อนี้คือเราเข้าวงการแบบสาวประเภท2อย่างเงี้ยค่ะ อยากมีชื่อในวงการเราก็เลยแบบเอ้ยชื่ออะไรดีอะอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยตั้งชื่อว่าเมอริส แล้วคราวเนี้ยคำว่ากบมันมาจากตรงที่ว่าเราก็ไปนั่งกินปาร์ตี้อะไรกันนี่แหละค่ะ แล้วก็เปิดหนังดูที่พี่โกติแสดง แล้วเขาก็แบบอุ้ยพี่โกติเขาก็เหมือนเรา
มันชื่อในเรื่องมันชื่อกบ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยบอกเอองั้นเอานี้แหละเมอริสกบนั่นแหละ เพราะว่าเรารู้สึกว่าโกติชีวิตเขาก็คล้ายๆเราในเรื่องนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแล้วตัวเราอะไรก็เหมือนกัน แล้วก็เลยเอาชื่อนี้มาเลย
วันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้จะขอร้องเพลงไง่ง่องค่ะ
ไงงองทีมดาวส่งใครมาวันนี้
เดี๋ยวผมก่อนก็ได้
โอ้ยนี่ไต้ฝุ่นล่ะครับร้องเพลงอะไรแข่งกับเขา
ก็แบบ too much so much very much right now เลยครับ
มาฟังมอริสกบกันก่อนนะครับไงง่องครับ
ละพอแต่เปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกัง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที One, two, three, four. โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไม่ยอมมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบอกก็สั่งหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่ หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสีตกฟ้าผ่าเปียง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 บ่เคยเกี่ยงจากเถือแก่งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสั้นสาวสั้นเสือย้อนพันเปิดพันเบื่อย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบ่คาเพื่อนเธอพร้อมบ่คาคนโสดขยับมา สิพายา ยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนวันที่เล่นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมัว
โอ้โห สมแล้วที่บอกว่าเป็นนักร้องสาย entertain
พี่ดาวเต้นเลยค่ะ
เต้นเลยอ่ะ
เต้นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมัว
เหนื่อยบ้างเนี้ยเหนื่อยป่ะ
มันเหมือนความดันจะขึ้นเหมือนความดันจะขึ้นนะคะ
ไม่เหนื่อยแต่เหมือนความดันจะขึ้นค่ะ
มันอ่ะ
ร้องดีด้วยนะลีลาท่าทาง ทุกอย่างไม่มีเคอะเขินไม่มีอะไรเป็นเหมือนนักร้องมืออาชีพที่ออกแสดงตามงานต่างๆได้เลยอ่ะใช่ไหมเป็นเพลงประจำด้วยหรือเปล่าเพลงนี้
ไม่ใช่เพลงประจำค่ะแต่เราชอบร้องอย่างเงี้ยค่ะ
มันสนุกกันนะลูกเนาะมันได้ entertain อ่ะ แล้วคุณพ่อยังไงคือผู้หญิงคนนึงมาร้องเพลงผู้หญิงอ่ะ
ใช่เสียงก็เหมือนผู้หญิง
เสียงดีมากเลยนะ
เสียงมีพลังด้วย
แล้วก็เขาจะมีลูกหวานที่มันใส่ไปในเพลงนี้แล้วเขาทำได้มันพอดีอ่ะมันพอเหมาะพี่เอชมนะลูกนะว่าและรวมทั้งท่าทางที่เต้นที่แสดงด้วยพี่เอว่ากำลังดีการแสดงด้านหน้าเวทีก็เหมือนกันบางทีมันจะฉูดฉาดมันจะเปรี้ยงออกมาเลยเงี้ยครับแต่เขาแสดงด้วยความเขาใช้ความน่ารัก ตรงนี้คนที่พี่รู้เลยนะว่าคนดูทำไมดูหนูแล้วไม่เบื่อ
เป็นห่วงถ้าจบเท่านั้นเองอะถ้าจบเนี่ยพอจบแล้วหนูไปนอนคว่ำอะไรเงี้ยลุงก็กลัวลูกในท้องหนูจะปลิ้น
ปรบมือเข้าจังหวะหน่อยฮะ
และนี่คือมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวเปิดรับสมัครนักร้องเสียงดีทุกเพศทุกวัยและทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงเพื่อชีวิตเพลงฮิตหรือเพลงดังในอดีตจัดมันเลย ส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Master Key TV 3 ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร 063 984 5000